สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเรามี Yamaha มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Yamaha MG สิบหกทับสี่นะครับ ตัวนี้เป็นไงครับสวยมากๆเลยนะครับ body อลูมิเนียมโลหะนะครับ สีน้ำทะเลน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ของแท้แน่นอนครับ ตัวนี้นะครับมีไมค์ mono ทั้งหมดนะครับ สิบ ไมค์ mono สิบ ไมค์ mono ใช้งานแยกแปดลายได้สบายๆครับ สเตอริโอนะครับ สี่ ชุดนะครับ ตั้งแต่เก้าทับสิบ ไปเรื่อยถึง สิบห้าทับสิบหก นะครับ มี low cut ในช่องไมค์นะครับ การปัญหาไมค์ผลุบพลับออกลำโพง sub นี้จำเป็นมากๆที่จะต้องมีนะครับนี่ครับ low cut ครับ อี คิว นะครับ low mid high สามเม็ดงามๆนะครับ aux นะครับต่อ aux ใช้ได้นะครับ สอง ชุดนะครับ aux หนึ่ง aux สองนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกมานะครับนี่มาดูด้านข้างเลยครับ โอ้โห สวยมากๆครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่นะครับ ปุ่มเงางามสวยครับ สภาพของเรานะครับ ทุกเครื่องถ้าท่านติดตามผมนะครับ จะรู้ได้เลยว่าผมคัดแต่ของสวยๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบของสวยนั่นเอง แล้วเครื่องก็ยังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังรับประกันหลังการขายให้คุณอีก สาม เดือนเต็ม ผมบอกได้เลยครับ มีผมเนี่ยแหละทำนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ตรงนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เราจะต้องต่อเอฟเฟกต์นอกนะครับ อันนี้เราเปิดเอฟเฟกต์รอไว้แล้วนะครับอ่ะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น port ต่างๆนะครับ เอาไว้ต่อนะครับ ขอขยับนิดนึงนะครับ อืม เลื่อนนิดนึงจะได้เห็นชัดๆกันนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีเสียบไมค์ mono ได้นะครับ แล้วก็เสียบลายสัญญาณ insert ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ return ต่อเอฟเฟกต์นอก แล้วก็ aux send aux หนึ่ง aux สอง ซี อาร์ out monitor นะครับ นี่ก็ต่อ อี คิว หรือต่อ power นะครับ record สัญญาณออกไปได้นะครับ group out สอง โอ้ เยอะแยะครับ สวยมากๆครับตัวนี้ ของแท้แน่นอนครับนี่ ของแท้แน่นอน สวยกริบครับหนึ่งซาวโปรคัดแต่ของสวยๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ แต่ละตัวที่เราเอามาครับ เสียงดีทุกตัวครับ ถ้าเสียงไม่ดีจะเอามาขายทำไม จริงไหมล่ะจ๊ะ บางคนบอกเสียงดีไหมพี่ เออไม่น่าถามเสียงไม่ดีจะเอามาขายทำไม จริงไหมเนาะนี่รับรองไม่ผิดหวังครับ จัดชุดจัดลายติดต่อปรึกษาเราได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ โทรจะดีที่สุดครับ เพราะเราจะได้มีการพูดคุยกันว่าเราต้องการแบบไหน มีงบประมาณเท่าไหร่ จะทำแบบไหน แล้วมันจบคุ้มที่สุดนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ